สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับ <coughs> คาสโนวีโนพวนอีกแล้ว จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ มันเป็นเขาเรียกว่ารายการใหม่ เรียกว่าคาสโนวีเล่าข่าว เอาง่ายๆเลยประเด็นข่าวตอนนี้ที่ที่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นกระแสในสังคมกีฬานะ ไม่ต้องพูดถึงกีฬาอะไรเลย ผมเอาฟุตบอลนี่แหละ อ่าหลายๆคนน่าจะรู้นะ ถ้าพูดถึงเรื่องฟุตบอลต้องพูดถึงทีมอะไร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมในฐานะที่ไม่ใช่แฟนบอลแมนยูนะครับ ผมพูดตรงนี้เลยว่า อะไร อะไรของมึงครับเดฟเอ่อ เอริกเทนฮาก คุณทำอะไร หนึ่งเลยนะฮะ แมนยูแต่ก่อนเป็นยังไงครับ สมัยท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน เย็ดเคแม่งทีมแตะระดับเพดานอย่างนี้นะ สูงปี๊ดสูงปี๊ดสูงปี๊ดผลงานดีมาตลอด และพอท่านเซอร์วางมือในปี สองพันสิบสาม เอาตั้งแต่นั้นมา แมนยูไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมเปี้ยนลีกอีกเลย ถูกไหม มีใกล้เคียงแค่เฉียดๆเป็นบางฤดูกาล แต่สุดท้ายก็เสร็จ <coughs> แมนซิตี้เพื่อนร่วมเมืองที่น่ารักที่สุด วันนี้นะครับ ผมคาสโนวีไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ตัวพ่อไม่ได้คนเดียว วันนี้ผมเอาตัวลูกมาด้วยครับ
อ่า สวัสดีครับ
เด็กชายคันจกวยนะฮะคาสโนวีตัวลูก เราคุยกันหน่อย พี่ฟิว
อืม
แมนยูนี่คิดผิดคิดถูกลูกที่เขาปล่อย เอ่อ ดาวิดเดแคร์ออกจากทีม
ผมว่าคิดผิดนะ ถ้าเขาอยากได้กองหน้าใหม่จริงๆ ทำไมเขาไม่ต่อสัญญา ดี เค อาร์ และเอาแฮร์รี่เคนเข้ามาแทน
เห็นไหม อันนี้คือทัศนคทัศนคติของลูกชายผม แล้วหนูคิดว่าการมาของโอนาน่าเนี่ยมันช่วยแมนยูได้มากน้อยแค่ไหน
ช่วยได้เยอะเลยครับ ช่วยให้ตกอันดับอะครับ
อืม เอาจริงๆนะ ผมพูดเลยนะ ตรงนี้เนี่ย หนึ่งเลย ไร้สาระ สองไอ้เหี้ยเสียดายตังค์ สามทำไมมึงไม่ต่อสัญญาเดวิดเคอาร์ เหมือนที่ลูกชายผมบอก เพราะว่าถ้าต่อสัญญา เด เค อาร์ นะ หนึ่งเลย ไม่ต้องเสียเงินไปจ้างไอ้มืดมาเป็นโก อันนี้ขออนุญาตไม่บูลลี่เรื่องสีผิวนะ แต่คือแม่งกูอดทนล้นไม่ได้จริงๆ ผมเป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับ เชียร์อาร์เซนอล รักอาร์เซนอลตั้งแต่เกิด เท่าที่จำความได้ดูบอลก็ชอบอาร์เซนอลแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าแมนยูตอนนี้มันอยู่ในช่วงขาลงแบบลงมาก แล้วโอนาน่าเนี่ยแม่งคือจุดที่เว้ยทำให้แมนยูอ่ะแม่งตกต่ำ แต่ถามว่าจะโทษโอนาน่าทีเดียวไม่ได้ ต้องโทษเอริกเทนฮากด้วย ถ้าเทนฮากแม่งไม่ดื้อ บอกว่าไม่ทำตัวใหญ่กว่าสโมสรไอสัตว์ตัวมึงอะแหละแม่งตัวดีเลยใหญ่กว่าสโมสรชิบหาย สองเลยถ้าฟัง เสียงจากแฟนบอลว่าเขาต้องการไหมโอนาน่า แฟนบอลไม่ได้ต้องการจริงนะลูก
ใช่ไม่มีใครต้องการเลย
ใช่แล้วสามการที่มึง drop แฮร์รี่แม็กไกวร์และปลดออกจากการเป็นกัปตันทีมมันไม่ควร ผมบอกเลยแม่งไม่ควรเพราะว่าการเป็นกัปตันทีมที่ถูกแต่งตั้งมาเนี่ยมันเป็นเป็นการเรียกว่าให้เกียรติ กันแล้วเพื่อนร่วมทีม ทุกคนเขาโหวตกันแล้วนะครับต่อให้มึงจะเล่นดีไม่ดีแต่เพื่อนร่วมทีมโหวตแล้วก็ควรก็ควรต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขา ถ้าจะไม่ดีจริงจะเหี้ยจริงอะไรก็ค่อยว่ากันก็ drop อะไรกันไป ในช่วงนั้นที่ drop ได้คนอื่นทำหน้าที่แทนแต่ช่วงนั้นที่เขาลงก็สวมปลอกแขนคืนเขาแค่นั้นก็จบอันนี้คือปัญหา basic เบื้องต้นเว้ยใช่ไหมลูก
ใช่
อืม แล้วที่สำคัญคือ กูไม่สนุกอ่ะ ไม่สนุกด้วยกับการที่ว่า โอนาน่ากูทำอะไร คุณทำอะไรของคุณ ไอ้เหี้ยใช้ตีนเก่งแต่มือมึงไม่เป็นเลยถามว่าตีนเก่ง ทุกวันนี้กูยังไม่เห็นมึงใช้ตีนที่แบบดีดังนักหนาเลยเลย รั่วๆ ถูกปะ
ถูก รัวทุกช็อต
ยังไม่ ยังยังไม่แบบ ไอ้เหี้ยมึงมึงกลับอินเตอร์มึงไปเถอะหรือไม่นะมึงกลับนู่นเลยอาแจ็คมึงไปเลยไปเอาไอ้ไอ้หัวหลอดไฟมึงกลับไปด้วย คือกูเป็นแฟนบอลที่อยากจะสู้กับแมนยูเออ กูเชียร์อาร์เซนอลเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลที่อยากเห็นอาร์เซนอลกูเนี่ย สู้กับแมนยูแบบมันๆไม่ใช่แบบ อะไรวะ อันนี้นะยังไม่ได้นับรวมนะว่า แมนยูยังไม่เจอทีม top four นะ เออเพิ่งเจอแค่อาร์เซนอลทีมเดียวถูกป่ะแพ้มา สามหนึ่ง ใช่ไหมลูก
ใช่
ไอ้เหี้ยถ้าแม่งเจอลิเวอร์พูล เจอแมนซิตี้ เจอเชลซีเจอสเปอร์ ไอสัตว์สนุกบอกเลยงานเนี้ยสนุก เจ็ดแค่ไอ้เหี้ยมึงชนะมึงชนะใครมึงชนะทีมเด็กๆเบอร์ลี่อย่างเงี้ย หนึ่งศูนย์ ทีมระดับเบอร์ลี่อ่ะไอ้เหี้ยใครก็ชนะได้แต่มึงชนะเขาแค่หนึ่งศูนย์ และมึงชนะแบบว่าไอ้แม่งเย็ดเกือบแพ้ด้วย คุย กูบอกเลยนะไอ้เหี้ยในฐานะกูแม่งเด็กอาร์เซนอล มึง drop ได้แล้วโอนาน่า ใช่ป่ะ
ใช่
มึงต้อง drop ได้แล้วเทนฮากมึงไอ้เหี้ยปล่อย เอาโกงมือสองที่กูก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันเอามันลงมาเล่นเถอะ นะ ให้แฟนบอลทีมอื่นเขารู้สึกว่าเออไอ้เหี้ยสู้กับแมนยูได้สนุกหน่อยไม่ใช่แบบ เย็ดแม่เปิดมาเจอใคร สมมุตินะ เจอลูตันถ้าเกิดแมนยูแพ้มาไอ้เหี้ยกูเบื่อจนล้อล้อจนเบื่อ กูเบื่อที่จะล้อแล้วสงสารกูบ้าง
ใช่ <laughs> สงสารว่า
ไอสัตว์ให้กูล้ออยู่ได้ ไอ้เหี้ยกูเดินไปไหนมาไหนกูเห็นคนใส่เสื้อแมนยูกูนึกว่ามึงใส่ผ้าคีริ้ว กูล้อจนเบื่อ กูด่าจนท้อ เข้าใจป่ะกูล้อจนเบื่อแล้วกูด่าจนท้อแล้ว ไอ้เหี้ยตอนแรกกูคิดว่ากูด่าแค่อดีตนายกกู ก็พอไอ้สัตว์ นี่กูต้องมานั่งด่าเทนฮากมาด่าโอนาน่าไอ้เหี้ยแม่งแบบ อะไรวะ ไร้สาระชิบหายแมนยู มึงต้องสร้าง สร้างทีมใหม่เว้ย สร้างทีมที่แม่งสู้กับทีมอื่นได้ไอ้เหี้ยไม่ใช่สร้างแบบทีมที่แบบ ไอ้สัตว์แม่งผีแดงไม่ได้ไม่ได้ต่างกับหมาแดกแฟบเลย อะไร ไม่ต้องการแบบนั้น แล้วคอยดูนะ ผมว่าแมนยูนะ ถ้า ไอ้โลนเนี่ยยังคุมทีมอยู่ ไอสัตว์เจอบิ๊กโฟร์ต่อไปเละ ขนาดฤดูกาลก่อนนะมีอยู่ฤดูกาลหนึ่งที่โดนลิเวอร์พูลล่อไปเจ็ดศูนย์เย็ดแม่งตอน
ก็ฤดูกาลที่แล้วนั่นเอง
เออตอนนั้นนี่มีเดวิด เด เค อาร์ ไอสัตว์ตอนเนี้ยไม่มี เด เค อาร์ แล้วกูบอกเลยว่า
สิบสี่ศูนย์
โหลหนึ่งอะ จริง ถ้าชนะได้ก็คือฟลุก เสมอได้คือกำไรแพ้นี่มึงเสมอตัวบอกเลยแมนยูเจอกับ
ใช่
top four แม่งอย่างนี้เลย ชนะได้คือกำไร จริงๆชนะได้นี่คือมึงกำไรเลย
แบบว่าดวงล้วนๆอ่ะ
ถูกต้อง เสมอนี่ก็ เสมอกับแพ้นี่คือมึงเท่าทุนเลยอะตอนเนี้ย ก็ไม่อยากจะพูดที่อะไรมากมายแล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ ฝันดีแล้วกันเด็กผีไอสัตว์เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่เจ็ดตุลาคมสองห้าหกหก คืนนี้มึงเจอแบดฟอร์ดด้วย เอ้ยไม่ใช่เจอเบนฟอร์ด แม่เดี๋ยวมึงเจอผึ้งตบ
คือ
เดี๋ยวมึงเจอผึ้งต่อยแตกคาลังหรือว่าหรือไปเยือนหรือ หรือเปิดบ้านรับก็ไม่รู้ว่าช่างแม่งไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
เออ
โอเค วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเรามาเล่าคอนเทนต์กันใหม่ว่าแมนยูแม่งจะแพ้หรือ
อืม
ดีป่ะเราจะมาสาปแช่งโอนั้น <laughs> จะมาด่าแม่งเรื่อยๆ ให้คนแม่งมาด่าใน ช่องเราไอ้มึงเป็นควยอะไรมึงมาด่าอะไรแมนยูก็เรื่องของมึงก็กูจะด่าไอ้เหี้ยกูแม่งไม่ใช่เด็กผีแต่กูอยากจะด่าผีไอ้เหี้ยเพราะกูสงสารพวกเด็กผี
สงสารจัดเลย
สงสารไอ้เหี้ยกูแบบ เหนื่อยที่จะล้อขอบอก
คิดดูอะ
นะ
เริ่มมาเจ็ดเกมมาโดนยิงไปสิบแปดลูกอะ
พ่อมึงเนี่ยเจ็ดเกมแปดเกมเก้าเกมสิบเกมโดนมาสิบแปดลูกแม่ ไปละแค่นี้กูเบื่อดาดาละนะ ไว้รอดูพรุ่งนี้ถ้าคืนนี้แมนยูแพ้ กูก็จะมานั่งด่าแต่ถ้าชนะก็เออช่างแม่ง
เฉยๆ
โอเคไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ